ในโลกนี้
คิมมอนกับคอปเตอร์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับสวัสดีคร
ค่
ับ
ั
ะ
บ สวัสดีครับ
เอาล่ะสาวๆคนไหนรออยู่นะคะ เชิญเลยค่ะสองหนุ่มช่วยหน่อย
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้
ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้ข้างในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กันจะหวั่นอะไร Oh.
วันข้างหน้าจะมาจะช้าจะนานเท่าไร คงเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
ก็แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บ
ความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
อดท ทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน No
อ่า วาย เอส แอล ช่วยกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
หากเรานั้นมีความมั่นใจ
หากมีเรามีความรักแท้ในใจ
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณทางบ้านทุกคนด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ คิมมอนคอปเตอร์อีกทีนึงค่
เฮ
สุดย
ะ
้ขอบคุณครับ
อดอ่ะส่งเสียงกรี๊ดมาจากที่บ้านเลยนะฮะ นี่คือคู่รักแห่งยุคเลยนะฮะ คิมมอนคอปเตอร์
คู่รักแห่งยุคเลยนะครับผม
คู่รักเลยเหรอครับ
อ้าว เราอยู่ตรงกลางเหรอ
จะอืมตรงกลางระหว่างเขาสองคนเนี่ย
เป็นสักขีพยานรักครับผม
จากกีพยานรักโอ้โหแหม่เชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยกับแบมที่บ้านนะครับว่าส่งพลังไปถึงที่บ้านเลยจริงๆเหมือนที่พี่ดาบอกว่า แบบถึงที่บ้านเลยกับ virtual concert ในที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ ค่ะ
และทราบมาว่านี่คือการโคจรมาเจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกครับแล้วก็เป็นบุญชีวิตผมมากเลยครับผม
ใช่ไหม ใช่ปะ
ต้องขอขอบคุณ <laughs> YSL มาก ๆ ที่ทำให้ผมแบบว่าได้เจอไอดอลในชีวิตเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอดอลนี่หมายถึงฟังมาตั้งแต่เด็กๆ
โอ้โห ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยฮะ
<laughs> พี่ดารู้ต้องมองแรง
แต่ว่า
พี่ดาเข้าวงการไวเหมือนกันไง
ใช่ครับ
ใช่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็นะคะ
<laughs> นะ
ใช่
เอ่อ
ว่าไงนะคิมอน
ทำไมอะผม ผมตื่นเต้นไงครับ แล้วผมก็เอ่อถ้าเกิดแฟนๆทางบ้านจะเห็นว่าผมแบบประหม่ามาก ก็ไม่แปลกที่ผมจะประหม่านะครับ
อืม
เพราะว่าผมได้เคียงข้างกับคนที่เป็นไอดอลในชีวิตของผมขนาดนี้ครับผม
นี
นี่เราก็เหงื่อแตกแล้วนะ
่
ใช่
เนี่ย
จริงมากจริงมากๆ
แล้วแล้วเราก็เชื่อว่าเอ่อที่ที่ดายืนตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่หลายคนอิจฉาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็แลกกัน
ได้งั้น เดี๋ยวผมให้พี่ดายืนนานๆนะ
นะคะ
โอ้โห
เฮ้ยก็ใกล้ใกล้เข้ามาอีกเพราะว่าเราเราเราเช็คอุณหภูมิแล้วค่ะ
นะ ใกล้เข้ามาหน่อย
โอเคใช่ถูกต้องครับผม
ผมก็เช็คอุณหภูมิแล้วด้วยได้ไหมอ่ะได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ดิพี่
คอปเตอร์ว่าไงรู้สึกไงบ้างที่โคจรมาเจอกับพี่ดาครั้งแรกฮะ
นะคะ ค่ะ
โหก็ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ยังแบบประหม่าประมานิดนึงอยู่เลยสั่นๆแต่ว่าคือพี่ดาเหมือนเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันครับผมในการที่แบบว่าผมแบบว่าชอบดนตรีด้วยเพราะว่าในช่วงยุคที่แบบว่าโอ้โหเอนโดฟินรุ่งเรืองทุกคนแบบ
ใช่ก็
อืม
ร้องเพลงได้แม่ผมนี่เป็นหนึ่งในบุคคลที่แบบว่าร้องเพลงของพี่ดาเอนโดฟินกล่อมผมตลอดเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
เนอะ สุดยอดทุกคนจริงๆ
มีความทรงจำที่ดี
เนอะทราบมาว่าเตรียมตัวกันมาไม่น้อยเหมือนกันวันนี้ใช่ไหม
ครับ เตรียมตัวกันมาพอสมควรครับจะขึ้นกับอ่าไอดอลทั้งทีเนาะ
ครับ
เออ
มันก็ต้องเตรียมตัว
<laughs> เนอะ
ได้ฮะ
ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้พี่พี่ดาบอกว่าเป็นคนเลือกเพลงนี้เลยที่จะมา
ใช
ใช่
featuring กับน้องๆ
่
ใช่
เป็นไงฮะที่มาที่ไปอะไรไงฮะ
คือคือจริงๆเพลง Endorphin มีเพลงรักเยอะมากค่ะเพ
เยอะ
ครับ
ลงรักเยอะมากแล้วเราเลือกไม่ถูกแต่เรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เป็นเพลง
มาก
original ของพี่ทาทายังน่ะมันเหมาะกับวัยรุ่นมันเหมาะกับแบบประมาณแบบมหาลัยความรักที่แบบว่ารอได้นะคือเรารักกันแต่ว่าเราเราเรารอระยะเวลาให้มันใช่แล้วเราค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันก็น่าจะเหมาะกับช่วงช่วงห่วงเวลาของเขา
อืม
<laughs> นะตอนนี้
<laughs> เนอะเหมาะกับวัยรุ่นสองคนนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ cover ให้มันเป็น อาร์ แอนด์ บีเอ่อ
อ่ะฮะ
อาร์ แอนด์ บี ขึ้นมา มี beat ขึ้นมาทำให้น้องๆเขาร้องสนุกขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ครับ ดีมากดีมาก
ครับ
่
เพราะมากจริงๆเพราะมากแล้วตอนนี้แบมซ่ามาจริงๆไม่ได้อัปเดตล่าสุดประมาณสัก สามสี่ นาทีที่แล้วบอกว่าแฮชแท็กอยู่ที่อันดับสามละ
อ๋อ
เอาให้ขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยจริงๆ
ขอบคุณนะครับ
อันดับหนึ่งเลย
นะ
อันดับหนึ่งฮะ
เออเชียร์เชียร์กันหน่อยฮะได้เลยคิมอน
อันดับหนึ่งเถอะนะครับ
ขอแฮชแท็ก
ฮะแฮชแท็กฮะนี่ครับกับ YSL Beauty Records X ดาคิมคอป
ใช่
วงใหม่เหรอคะ
เป็นวงใหม่ครับ
วง
ฮะ
ผม
ใหม่นะ
วงใหม่เหรอคะ
ใช่ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแฮชแท็กที่มีชื่อพวกผมเนี่ย
อ่ะฮะ
ผมจะอยู่หน้าตลอดนะครับแต่ถ้าเป็นพี่ดาเนี่ยพี่ดาได้ขึ้นหน้าเลยใช่ไหมเหมือนดาดาคิมคอป
ครับ ขึ้นหน้าเลย
อ่า
ไม่อาจเราเป็นเราเราเรา
จริงจริงนะ
support ค่ะ เราเป็นฝ่าย supporter
support support ซึ่งกันและกันจริงๆนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณ
<laughs> ครับผม
YSL Beauty ที่พาให้เราได้มาเจอกันทุกคนเลย
ใช่
โอ้ขอบคุณ
จริงๆแต่เมื่อกี้
ค่ะ
มากๆเลย
พี่ดาที่ได้ร้องไปก็คือจะมี Music Lover ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อพูดถึง Music Lover กับความสุขของเสียงเพลงที่เป็นตัวเองได้อย่างมั่นใจ
ค่ะ
ถ้าให้เปรียบกับความมั่นใจแบบผลิตภัณฑ์ของ YSL Beauty อ่า
อื ม
แต่ละคนอยากให้ออกความคิดเห็นครับว่า
เลือกยากจัง
item ไหน <laughs> เราเลือกยากใช่ไหมพี่ดา
เลือกยากพูดเลยค่ะไว้ซะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้เก็บไว้ทีหลังก็ได้เราอยากขึ้นก่อนนะปกติคิมมอนมาก่อน
ผมได้เลย ผมได้เลยเพราะว่าความมั่นใจของผมในวันนี้ที่ผมจะได้มาร้องเพลงกับไอดอลเนี่ยมันอยู่ที่ปากผมแล้วครับผม
มา อ๋อ อ่าฮะ
Tattoo Us กูตูครับผมเป็นลิปที่ผมใช้แล้วก็ผมมีความสุขกับการวันนี้เพราะความมั่นใจนี้เลยครับผม
อ่า อืม ดีดีมากๆเลยจริงๆซึ่ง
ใช่ใช่
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
ใช่ใช่
<laughs> โอ้ยแหมสาวๆกรี๊ดเลยนะสาวๆกรี๊ดเลยเห็นว่ามี battle กันอยู่ด้วยใช่ไหมคิมอน
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้นี่แบบว่ามีการ battle นะครับ ระหว่างผมกับคอปนะครับ
ใช่ครับ
ใช
อืม
เกิดอะไรขึ้น
่
เป็นการ battle
ดีมาก
คือเป็นเป็นคู่กันมานานนะครับ
ระหว่างทีมคิมทีมคอป
อยากจะ fight กันบ้าง
ไปกัน
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยใช่
บ้าง เอาล่ะงั้นเปิดศึกใช่ไหมเพียงแค่กด
ใช่
ช็อปลิปทีมคิมมอนทางออนไลน์นะฮะก็จะได้รับลิปสลักชื่อ
ถูกต้องครับ
ใช่ฮะ
แฮชแท็กทีมคิมไปเลย
อ่า
โอ้โหหยิบมาอวดได้เลยต้องมีเอาไว้
ต้องมีเอาไว้นะ ใช่ เวลาจะทาปากทาอะไรแล้วนึกถึงคิมมันจะได้แบบออกไปทำงานได้อย่างมีความสุขอะนะครับอ่า
นี่ต้องจัดแล้วล่ะเอาเขาข่มมาขนาดนี้ครับทีมคิมเขาข่มมา
เออ ทีมคอปเฉยๆอ่ะเหรอ
อ่า เอ้ย อย่าพึ่งสิ
อ่ะฟังจากคอปเตอร์บ้าง
คุณมี Tatouage
นะฮะ
ผมมีลิป
ครับ
The Slim
อืม
ผมบอกเลยว่าสีปากผมวันนี้
อืม
พี่ลองมาเช็คใกล้ๆไหมล่ะ
อ่าเอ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 าไปลองมาเช็ค
อืมเอาสิ
สงสารพี่ดาตอนเนี้ย
ใกล้ๆพี่ดาต้องเฟดเลย
พี่
ขอโทษครับ
พี่ พี่ดาเหมือน
สีนี้ฉันต้องสาม
ธาตุอากาศเหรอ
ขอโทษด้วยนะครับ
เก้า
ไม่ ผมจะบอกว่าวันนี้มันเป็นความมั่นใจของผมเหมือนกันกับลิป The Slim ครับผมที่แบบทำให้ผมแบบกล้าขึ้นมาร้องเพลงกับพี่ดา
ครับ
อ่า
ด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญมี battle กับทีมพี่คิมมอนอยู่ และก็เช่นกันเพียงแค่บอกว่าร่วมกิจกรรมกบร่วมกิจกรรมนะครับผมกดช็อป
อ่าฮะ
YSL Lip The Slim นะครับผมสลักชื่อทีมเลยครับ ทีมคอปเตอร์เหมือนกัน
นี
อ๋อนี่เขา
ไปกันไปเลย
่
แยกกันแบบว่าดุเดือดเลยนะคะ
ได้ ถ้ารักทั้งสองก็ซื้อทั้งสองนั่นแหละครับผม
อ๋อ
จบ
โอ้มีการ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
จบได้ด
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ี
ไหนเมื่อกี้จะไฟจะ battle ไม่ใช่เหรอฮะ
อ่ะ อ่ะกลัวกลัวกลัวแพ้ก็เลยแบบเออ
แหม <laughs> กลัวแพ้นะนี่ก็มีทีมไหนชนะนะฮะเห็นว่าคอปเตอร์จะมอบกล้องฟิล์ม
ถูกต้องครับ
โอ้
ใช่ไหมแล้วก็รูปแบบสุดลับไปเลย
ใช่
รับจริงครับผม เพราะว่า
คือเขาเ
อืม
แบบว่า
มื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวานซืนนี่ผมไปออกทริปถ่ายกันมา
โอ
แล้วความพิเศษของกล้องฟิล์มคืออะไรเรายังไม่ได้ล้างนะครับให้ทั้งกล้องเลย
้ คือ
หมายความว่าเขาจะได้เห็นเป็นคนแรกและคนเดียวของโลกนี้ไงครั
เอาไปล้างเอง
โหก็คือ
บ ซึ่งถ่ายไปคือขาวหมดเลยนะ เพราะว่า ถ่ายไม่เป็น
<laughs> วอกหมดเลยเหรอเออ
ล้อเล่นครับผมล้อเล่น
<laughs> แซวเล่นนะครับแต่ว่าเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ชอบมากเลยนะคือให้เห็นเป็นคนแรก
ครับ จริงๆอะคนแรกแล้วคุณสามารถเก็บไว้คนเดียวไม่ต้องแชร์ก็ได้นะ
เออ เดี๋ยวนะอย่าให้เห็นเป็นคนแรกหรือว่าขี้เกียจล้างให้
ไม่ มันเป็นความพิเศษเพราะว่าเขาได้ตัวกล้องเอาไปเก็บเอาไปตั้งโชว์ได้ด้วย
เก็บไว้
อ๋อโอเคจริงงั้นอย่าพลาดเลยจริงๆนะครับก็ได้ฟังจากสองคนไปแล้วมาฟังจากพี่ดากันบ้างน่าจะน่าจะมีเวลาให้คิดได้แล้วเนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ได้ค่ะ
อันไหนดีครับพี่ดา item ไหน
ก็คือเป็นคนแบบแรงเยอะใช่ไหมคะ อยู่บนเวทีนี่ก็คือจะเหงื่อออกทุกคนก็จะเห็นว่าแบบออกมาตลอดเวลานะคะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องประพรมนิดนึงนะคะ ของดานะคะ item ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Liber นะคะ น้ำหอมที่ดาใช้ทุกครั้งก่อนขึ้นเวที เพราะฉะนั้นก็สร้างความมั่นใจให้สาวๆ ได้รู้สึกแบบ
อือหือ
สลัด
อือหือนี่
โอ้กลิ่นกลิ่นกลิ่นมาจริงๆ สาบาน
<laughs> สามพันเลยใช่ไหม
ใช่
ได้กินไหม
จริง ๆ ครับ
นี่
โอ้โห
เออว่าไงฮะ
พาผมไปโรงพยาบาลผมหัวใจจะวาย
แพ้เลยแพ้เลยโห
แพ้ทาง
มีมีค่ะ
ใจบางกันเลย
คือเวลาผมคือผมแบบทั่ว
นี่ ซึ่งเนาะคือมันเขาแปลว่าอิสระถูกไหม
ๆผมผมทั่วๆ ใช่ใช่ค่ะ
libre แปลว่าอิสระภาษาฝรั่งเศสนะฮะ
ค่ะ
ก่อนนี่แหละพี่ดาถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุดเลย อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่า โอ้โห เป็นหนึ่งคนที่เป็นเป็นตัวแทนของสาว YSL Beauty มาก ๆ เลยจริง ๆ นะครับ งั้นนี่แหละครับกับความสนุกความพิเศษในวันนี้ ต้องขอบคุณพี่ดาจากใจจริงนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ๆ เลยครับ
มาเปิดเวทีให้กับพวกเราครับ
วาย เอส แอลเช่นกันค่ะ แล้วก็คิมมาคอปเตอร์ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ครับผม
YSL Beauty Fan Club ทุกคนนะคะ
เนอะไว้มีโอกาสเจอกันอีกนะฮะ อยากสวย อยากเท่ อยากมั่นใจแบบพี่ดาแต่เป็นเวอร์ชันของตัวเองนะ จัดไปฮะ YSL Beauty นะฮะ ขอบคุณด้วยครับ พี่ดาเอ็นโดฟิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น
สวัสดีคร
ขอบคุณนะครั
บ
ขอบัคุณครับ
บ
โอ้โห นี่แหละกับความพิเศษนี้นะฮะ ที่เราจัดให้เลยจริงๆ นี่คือออนไลน์อีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดของ YSL ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ และดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งเนาะ
ดีใจ
ครับ
นะ
เช่นกันครับ ดีใจมาก
คิมมอนคอปเตอร์นะฮะ
สบายดีไหมครับพี่แบม
ดีใจ
ซีรีส์เพิ่งจบไป สบายดี
ใช่ใช่ครับผม
สบายดี ซีรีส์เพิ่งจบไป
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องเลยพี่
กระแสตอบรับดีมาก
โอ้
ใช่ใช่ใช่
วันตอนจบนี่ผมแบบประทับใจมาก เพราะว่าแบบว่าขึ้นอันดับหนึ่งของเทรนด์ไทย
อ่ะฮะ
แล้วก็ขึ้นอันดับเก้าของเทรนด์โลกด้วยครับผม
โอ้ย โอ
ใช่
้ย
ใช่แล้ว
ครับผม
สุดยอด
แบบว่า
อ่ะปรบมือจากทางบ้าน
ตื้นตันใจมาก
Gen Y The Series นะฮะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับผม
เยี่ยมมาก เอา YSL Beauty ต้องดันให้เป็นอันดับหนึ่งด้วยได้
โอ้ยวันนี้แฮชแท็ก
ใช่ใช่
Hashtag
อันดับหนึ่งแน่นอนกับแฮชแท็ก YSL Beauty Record X Da Kim Cop นะครับผม
จัดไป นี
ถูกต้องครับ เราต้อ่งผลักขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะ
ใช่แล้วนะฮะ
ครับผม
อืม
เอาล่ะ ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งความพิเศษ
ครับ
ที่เตรียมไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาทั้งคิมมอนคอป